เดือนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเซลล์สมภพนะครับจากเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับว่าเรามีรถรุ่นไหนที่น่าใช้กันบ้างนะครับโปรโมชั่นต้อนรับหน้าหนาวนะครับส่งท้ายสิ้นปีนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะใช้เดินทางกลับบ้านเทศกาลปีใหม่นะครับเราลองมาเลือกดูมาชมกันได้นะครับแต่ละรุ่นแต่ละคันที่เรามีนะครับขอแนะนำว่าของเราเป็นรถบ้านแท้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมาเลือกชมกันได้แต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับวันนี้นะครับ เรามาชมกันนะครับ ว่าเรามีรถอะไรบ้างนะครับ น่าใช้ทั้งนั้นเลยสวยๆสภาพดีๆเราการันตีให้นะครับ เดือนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะครับใครสนใจหรือหารุ่นไหนอยู่ลองเข้ามาคุยมาดูมาสอบถามกันได้นะครับ หน้าร้าน
ตาหอยแข็งและปากมาดา เธอเต้นที่ผูวิลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเกินต้าน และเธอนั้นก็น่ารักมาก ตาหอยแข็งและปากมาดา เธอเต้นที่ผูวิลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเกินต้าน และเธอนั้นก็น่ารักมากหวังว่าเธอนั้นจะชอบทายา
ซอคนสวยเอ้พี่ก็มีกระบะแสพี่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวตกดึกพี่จะพาออกแวนเบาะซ้ายของพี่มันยังว่าง อยากให้ซ้อมมานั่งข้างๆ รักจริงไม่มีวันไหน stand เพียงเธอคนเดียวไม่มีใครมาแทน
ตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นอยู่ที่ภูวิลล่า
นี่นะครับ บรรยากาศแล้วก็ รถแต่ละรุ่นแต่ละคันของทางเต็นท์เรามีให้เลือกมากมายตั้งแต่ราคาเบาๆนะครับจนถึงระดับ ราคาสูงๆเราก็มีให้เลือก ทั้งรถใหม่เอ่ยรถ น่าใช้เอ่ยนะครับ มีให้เลือกมากมาย อยากได้คันไหนสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ เบอร์ 0899188876 นะครับยีนออโต้คาร์ ยินดีให้คำปรึกษาและดูแลสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาเยี่ยมชมมาเดินดูมาเดินเล่นมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ เพราะเราบริการด้วยใจนะครับ ในโซนรถเก๋งของเรานะครับก็มีให้เลือกตั้งแต่รถเก๋งอีโคคาร์นะครับเน้นประหยัดน้ำมันใช้งานได้หลากหลายมีทั้ง5ประตู 4 ประตูนะครับทรงซีดานมีให้เลือก ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลเกียร์ออโต้นะครับราคาเบาๆไม่แพงนะครับสำหรับสายแคมปิ้งเราก็มีให้นะครับสำหรับ รถครอบครัว7ที่นั่งนะครับหรือรถ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวนะครับผม มาดูในส่วนของรถกระบะกันบ้างนะครับ ในโซนของรถกระบะนะครับ เราก็มีทั้งแคปทั้ง 4 ประตู ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าได้เลือกใช้งานในงบเพียงราคาเบาๆ ทุกคันนะครับ มีพิเศษจัดโปรโมชั่นให้มากมายนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ รีบเลยโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้มีเยอะแยะมากมาย รถบ้านน่าใช้รถคุณภาพนะครับ ลองมาดูมาเลือกชมกันได้ ถูกใจคันไหน อยากได้คันไหนเข้ามาเลือกจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผม วันนี้ผมสมภพขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร